ทอดปลาเค็มพอเสร็จ กินข้าวอีกแล้วว่า นี่น้ำจุบก็ไม่ได้ใส่ส้มนาวที อ้าย เอ้ย ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้ตามมาแลพี่หลวงจงหลาว่าพี่น้องเออ วันนี้พี่หลวงจงกินข้าวครับ มาแลครับพี่น้อง ว่าพี่หลวงจงแกงอะไรครับวันนี้ วันนี้พี่หลวงจงแกงเนื้อย่อยงัวพี่น้องเออ สมรมนั่นครับ ใส่หน่อเหรียง ใส่ลูกเขือพวงครับ ข่าอ่อนกันพี่น้อง แลตะครับ อ้าย พี่น้องเอ้ย ยวบ ยวบ แล้วก็มาแลพี่หลวงจงทำน้ำจุบครับพี่น้อง น้ำจุบพี่หลวงก็ต้องบีบส้มนาวสักนิดก่อนพี่น้องเออ ยังไม่ได้ส้มนาวทีครับ วันนี้ทำน้ำจุบส้มนาวครับ น้ำจุบของพี่หลวงจงนี่ครับ พี่หลวงจงซอยลูกโดดก็พี่น้องเออ แล้วก็หัวหอมกันครับ แล้วก็เกย แป้งหวานครับ ใส่ส้มนาวน้อยๆ ครับ ไอ้พอเปรี้ยวๆ ครับพี่น้อง ทำน้ำจุบแอมข้าวกันสักนิดพี่น้องเออ แลตาม น้ำจุบนี่ต้องทำให้หยาบๆ พี่น้อง มันน่ากินเลยครับ แลตาพี่น้องอัน แล้วก็พี่หลวงได้ตอดองมาพี่น้องเออ แลตาครับ ดองเป็นเม็ดครับ ซอยลูกโดดกับหัวหอมใส่ไปแล้วครับ ปลาเค็มพี่หลวงจงทอด แลตาครับ ทำเองแล้วพี่น้องเออ ไม่เค็มแรงครับ แล้วก็มาแลผักหนอกของพี่หลวงจงครับพี่น้อง วันนี้มียำแย่พี่น้องเออ แล้วก็ยอดมันปูครับ แล้วก็ยอดส้มเม้าครับ เม้าบ้านนั่นพี่น้อง ผักกาดไร่กับผักกาดฉุนนั่นพี่น้อง แล้วก็ลูกเขือพวงครับ แล้วก็ผักกะแยงครับพี่น้องเออ ผักกะแยงงามๆ ครับ ลูกเนียงสามานครับพี่น้อง หลายกว่าเลยวันนี้ แล้วก็ถั่วไร่ครับ ต่างโอดิบพี่น้องเออ ย่านป่าโอมครับ พี่หลวงจงได้มาแต่ว่าครับ แล้วก็หยวกกล้วยเถื่อนครับพี่น้อง ได้ตีนอกครับ ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้อง ก็มาตักแกงกันว่าครับ กลางเลยครับ เอาน้ำแกงเลยกันพี่น้องเออ ได้แรงพี่น้องเอ้ย ต่อดองครับพี่น้อง เปรี้ยวได้แรง ยำแย่ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย น้ำจุ๊บอิดครับ ปลาเค็มครับพี่น้อง ทางออดิบครับพี่น้อง เดี๋ยวตะกลับ ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย นานๆ ทีครับ แกงเนื้อย่อยสมรมวันนี้ ผักกาดพี่น้อง แลตะพี่น้อง หยวกกล้วยเถื่อนครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ยอดส้มเมาครับ เปรี้ยวๆ พี่น้องเอ้ย ต่อดองครับ แลตะพี่น้อง ปลาเค็มครับ